ด้านนี้แหละครับจ่าคิงมาขออนุญาตสัมภาษณ์กันนะด้านนี้
ครับ
จ่าคิงมาทำอะไรเนี่ยครับ
ครับสวัสดีครับ ที่นักข่าวที่นักข่าวทุกท่านอย่างนี้ฮะน้องเนี่ยเดินทางมาจากจังหวัดประจวบครับ เดินทางมาร้องที่นักข่าวอ่าก็ผมแล้วก็สอบสวนยางกองปราบฮะคดีไม่คืบหน้าก็ประมาณสามเดือนแล้วครับที่สภ.บางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับสาเหตุเพราะว่าพ่อเขาเนี่ยโดนรถชนนะ ก็พูดง่ายเลยก็ที่ตามที่ผมให้พี่นักข่าวดูครับก็น่าสงสารมากครับเป็นคุณลุงมาเสียที่โรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้ที่เขามาร้องผมเที่ยวนี้เนี่ยคดีมันไม่คืบมันไม่ไปถึงไหนเลยอ่ะไม่มีการเรียกเจรจาทั้งสองฝ่ายจริงๆเขาเมื่อกี้เดินมา น้ำตาซึมเขาบอกว่าไม่อยากจะมาเลยที่จริงแต่ว่ามันจำเป็นพ่อผมเสียชีวิตทั้งคนอ่ะเดี๋ยวให้เขาเล่าว่าเหตุการณ์เป็นไง เล่าให้เชิญพูดดังๆเลยครับ
เอา นี่นี่ผู้เสียหายนะ
ครับ
ครับผม
ให้เรียกชื่ออะไรดีคุณ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อชื่อเอ็มครับ
ชื่อเอ็มครับ
เอ็มนะ
ครับผม
คุณเอ็มอายุเท่าไหร่
ผมอายุสามสิบสามสิบแปดปีครับ
แปดปีนะเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิตใช่ไหมที่จะมามาแจ้งความกองปราบเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคคุณเอ็มเล่าดิว่าเรื่องเป็นยังไงทำไม
เรื่องราวเป็นยังไงฮะเริ่มแรกวันที่เท่าไหร่ยังไง
ครับเริ่มแรกก็
เล่าเลยครับ
ตอนนั้นนะผม ก็ทำมาหากินมีครอบครัวที่หลังสวนนะจังหวัดชุมพรแต่ว่า เช้าวันที่สิบเก้านั้นประมาณแปดโมงกว่าๆก็ได้มีรุ่นพี่เพื่อนบ้าน
ครับพูดดังๆ
โทรไปบอกว่าพ่อประสบอุบัติเหตุครับโดนรถชนที่ เขตอำเภอบางสะพานน้อยครับจังหวัดประจวบ ผมก็เลยได้ เก็บข้าวของแล้วก็รีบได้รีบเดินทางมา มาถึงที่ตรงนั้นประมาณ
ไม่เสียงอ่ะ
สิบเอ็ดโมงครับ
เอามาติดตรงหน้าหน้าอก
ครับพูดดังๆนะ
ครับผมหลังจากนั้นก็
สลับไม่สลับเออเอาเดี๋ยวออกข้างนอก ดูดิมันไฟมันติดป่ะ ไฟมันติดไหม
ไม่ติดนี่
นี่ติดไฟนี่เขียว
อ่า อ่าโอเคพูดพูดต่อเลยครับ
ครับครับหลังจากนั้นก็ได้นำเอกสารแล้วก็
พูดดังๆ
เดินทาง นำ นำตัวพ่อไปส่งโรงพยาบาลประจวบแล้วก็เข้า ไอ ซี ยู อยู่ประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบคืนนะเพราะบาดเจ็บสาหัสที่ดังผ่าตัดสมองแล้วก็ผ่าตัดต่อลำไส้ต่อเส้นเลือดนะ ก็หลังนั้นก็ได้รักษาตัวต่อในโรงพยาบาลก็รวมๆประมาณนัก สี่สิบวันได้ครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาเสียชีวิตอยู่ประมาณวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เอ่อ ตั้งแต่วันเกิดเหตุมาก็ร่วมเกือบสามเดือนแล้วครับ แต่ว่า ตอนนี้ยัง ยังไม่ได้รับการติดต่อมาจากทางเจ้าหน้าที่ว่าให้เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีหรือว่าถาม ใดๆทั้งสิ้นก็ยังตอนนี้ ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆครับ จึงผมก็เลย เดินทางมา มาหาจ่าคิงเพื่อขอความช่วยเหลือจากจ่าคิงให้ช่วยดูติดตามคดีให้หน่อยครับผม
ครับพูดดังๆเลยครับ
เอ็มเนี่ยได้อยู่กับคุณพ่อไหม พักอาศัยอยู่กับคุณพ่อไหม
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อครับ คุณพ่ออยู่ที่บางสะพานน้อยคนเดียวก็อยู่กับเพื่อนบ้านใช่ครับ
ตอนพักน้อยคนเดียว แม่
แม่เสียชีวิตไปแล้วครับ
ก่อนหน้านี้แล้วอ่าโอเคมีลูกกี่คน
มีลูกทั้งหมดสี่คนครับ
สี่คนเอ็มคนที่เท่าไหร่
ผมคนที่สี่ครับ
คนคนสุดท้อง
ครับผม
แล้วแล้วพี่น้องอีกสามคนอ่ะ
เสียชีวิตหมดแล้วครับ
อ๋อตอนนี้คุณก็เลยอยู่กับคุณพ่อสองคนแต่ว่าแยกกันอยู่ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณไปอยู่ที่จังหวัดอะไร
ชุมพรครับ
ชุมพร
ครับผม
แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ตำรวจเขาลงไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุไหม
เบื้องต้นตอนนี้ยังยังไม่ทราบนะครับเพราะผมเข้าไปติดตามคดีอยู่เป็นประจำเดี๋ยวก็ยัง
คุณไปติดตามคดีที่ไหนสภอะไร
สภอะไรครับ
อำเภอบางอำเภอบางสะพานน้อยครับ
บางสะพานน้อยครั้งสุดท้ายไปติดต่อเมื่อไหร่
ครับ ครั้งสุดท้ายไปติดต่อเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบกว่าครับ
ยี่สิบกว่าเดือนละไร
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
เดือนที่แล้วมันมาสิงหาแสดงว่าคุณคุณทิ้งไปเดือนหนึ่ง
อ๋ออ๋อเดือนสิงหา ใช่ครับ
ตกตกลงสิงหายังไม่ได้ไปตามใช่ไหม
สิงหาสิงหาครับพูดผิดครับ
ยี่สิบยี่สิบสิงหานะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วเบอร์โทรศัพท์ของ ตำรวจร้อยเวรเจ้าของคดีมีไหม
มีครับ
มีแล้ว นอกจากตัวเราไปติดตามแล้วเราได้โทรถามเขาไหม
โทรถามอยู่บ่อยครั้งครับ
ว่ายังไงเขาว่ายังไงบ้างโทรไปนะ
ก็ช่วงแรกๆที่โทรไปก็ ก็จะบอกกลับมาว่ายัง ตอนนี้เป็นเวลามาไม่กี่วันเองว่า ก็ ไม่อยากจะให้รีบไปไหนอะไรประมาณนี้ครับ ว่าจะถามว่าหรือบอกว่า จะจะรีบไปไหนครับ
เออ
มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมอะไรประมาณนี้
เหตุเกิดเดือนอะไรนะเหตุเกิดที่ สิงหา
วันที่สิบเก้ามิถุนาครับ
มิถุนา
เก้ามิถุนา
เก้ามิถุนาหกแปดครับ
มิถุนา อ่าเก้ามิถุนากรกฎากรกฎาสิงหา
ครับ
สองเดือนกว่ายังไม่ครบยังไม่เต็มสามเดือนเลย
ครับก็
ใช่ไหม
ครับผม
พอดีรถชนแล้วทีเนี้ย อุบัติเหตุอย่างเงี้ยแล้วมันมีผู้บาดเจ็บสองคนเป็นไง
ผู้บาดเจ็บอีกสองคนก็
ที่นั่งนั่งอยู่ในรถรถอะไรเขาเรียกรถอะไรรถซาเล้ง
รถซาเล้งครับรถซา
ซาเล้ง
เออ
เล้งครับ
อีกสองคนเป็นผู้หญิงสูงอายุเป็นไงสองสองท่านนั้นเป็นไง
สองท่านนั้นก็เบื้องต้นช่วงวันแรกที่โดนชนก็ บาดเจ็บเล็กน้อยเข้าโรงพยาบาลอยู่ประมาณสองสามคืนแต่ว่าตอนนี้มีอยู่ท่านหนึ่งเห็นว่ายังยังไม่หายเป็นปกติ ครับ
ก็ก็พ้นขีดอันตรายนะ
พ้นขีดอันตรายครับ
คนนั่นที่เป็นเป็นเป็นผู้โดยสารพ่อพ่อขับซาเล้งอันนี้รถอะไรเป็นรถอะไร
ครับ เป็นรถเครื่อง
รถยี่ห้ออะไรครับเวฟเหรอ
เวฟครับเวฟสีแดงครับ
เว็บเว็บแดงแล้วก็มีมีข้างพ่วง
ทางพ่วง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นรถอะไรรถบรรทุกหรือรถแบบรถใช้ในบ้านหรือว่า
หรือรถขายของทำมาหากินรับจ้าง
รับจ้าง หรือขายของอะไร
รถรถใช้ในบ้านปกติทั่วไปครับ
ใช้ในบ้านปกติอ่าแล้วผู้หญิงสองคนสูงอายุนั่นมาขึ้นรถคุณพ่อได้ไง
ครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านมาเที่ยวด้วยกันครับที่ตลาดครับ
ที่บ้าน
เราจะไปตลาด
จะไปไหนกันถึงไปจะไปจะไปไหนถึงได้ไปไปจอดอยู่ตรงจุดนั้นน่ะ
ไปตลาด ไปไปจะไปตลาดกันครับ
จะไปตลาดกัน
ไปไปไปบ้านเพื่อนบ้านไปนั่งคุยนั่งอะไรประมาณนี้น่าจะประมาณนั้นครับ
อ๋อ เออ
ครับ
แล้วก็ก็เลยไปไปโดนอุบัติเหตุ
ครับ
ไอ้รถคู่กรณีเป็นรถเลยนะ
เป็นรถอีซู
ครับ
สีปิกใช่ครับ
เออเขาก็รับเขาก็รับสภาพรับผิดชอบรับว่าว่าว่าเขาเป็นคนขับรถชนตั้งแต่ในที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยถูกไหม
รับสารภาพครับ
ไม่ได้ลงประจำวันอ่ะ
รับสารภาพใช่ครับ
รับสารภาพ
ครับ
อ่าไปตรวจเมาก็เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นศูนย์
ครับ
อ่าแต่เขาก็รับ แล้วทีนี้เราเราเป็นลูกของพ่อพ่อเราเนี่ยรักษาตัวมาเท่าไหร่ยี่สิบถึงสี่สิบวันนะ
แล้ว ไอ ซี ยู ไอ ซี ยู ประมาณ ยี่สิบคืน
ยี่สิบวันเสร็จแล้วก็ออกมาข้างนอก
อ่าแล้วก็ออกมาอยู่ข้างนอกห้องธรรมดาอีกประมาณ สามสิบ วันรวมก็ประมาณ
สามสิบวัน
ห้าสิบวันเศษ
ห้าสิบวันที่อยู่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
สองสิบวันแล้วก็มาเสีย
ใช่ครับ ครับ
ถ้าทำไม ไอ ซี ยู แล้วก็พอออกมาข้างนอกเอาไม่เป็นไรนี่เป็นเรื่องการรักษาพยาบาลของตำรวจ
ครับ
รถโรงพยาบาล แล้วทีทีเนี้ย เอ่อเราได้ไปติดตามคดีได้ได้เจอกันกับคนที่เขาขับรถปิกอัพมาประสบมามาเกิดเหตุไหม ได้เจอกับคนคู่กรณีอ่ะ ได้เจอบ้างไหม
ตั้งแต่ ตั้งวันวันแรกก็ไม่ได้เจอครับ
วันแรกแล้ววันหลังอ่ะจนแบบ
วันหลัง
วันหลัง
เนี่ยผ่านมาเนี่ย
วันหลังมีเคยเคยมา
มางานศพ
ช่วยเหลืออยู่ ไม่ได้มางานศพครับ
งานศพไม่ได้ไม่ได้มา
เคยไปที่โรงพยาบาลเอา
เลยไปเยี่ยม
ครับผมเคยไปเยี่ยมอยู่หนึ่งครั้ง
เยี่ยมคนคนเจ็บ อ่าเอากระเช้าไปให้
ครับ ไม่มีกระเช้าครับ
ไม่มีกระเช้า
ครับ
ไปทักทาย
ไปทักทายเอาเงินไปช่วยเหลือหนึ่งหมื่นบาทครับ
อ๋อได้มีมีการเอาไปเยียวยาหนึ่งหมื่นบาทเลย
ครับ
ใช้ได้สองคนได้เท่าไหร่ บาดเจ็บสองคน
ไม่ ไม่ทราบครับ
ไม่รู้เขา
ครับ
ก็ต่างคนต่างรักษากัน
ครับ
ในส่วนเราเนี่ยพ่อค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลเท่าไหร่
เบื้องต้น เบื้องต้นที่ผมจ่ายไปวันแรกสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
สองหมื่นปีละสองหมื่นห้า
ครับ
สองหมื่นห้าเบื้องต้นแล้วมันมีเบื้องเบื้องหลังอะไรอีกอ่ะเบื้องต่อมามีอะไรบ้าง
ครับ มีครับเบื้องหลังต่อมาพอหลังจากเข้า ไอ ซี ยู ก็จะมีชุดของผู้ป่วยจะเป็นผ้าหรือเป็นผ้าอ้อมผ้า
เออเสร็จรวมแล้วเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
เบ็ดเสร็จ ก็
สองหมื่นห้าแล้วมา เพิ่มเป็นจนพ่อเราเสียเนี่ย
จนพ่อเราเสียก็
จ่ายไปเท่าไหร่
น่า
เบ็ดเสร็จแล้ว
รวมๆแสนเกือบสองแสนแล้วครับ
เอ่อรวมสองแสนบาท
ครับผม
แล้ว ประกันมีไหมประกันบุคคลที่สาม รถคู่กรณีก็ทำประกันไหม
รถคู่กรณีอ่ะ
รถคู่กรณีเป็นมีประกันชั้นสองบวกครับ
มีอะไรไหมครับ
มีการชั้นสอง
ครับ
แล้วตำรวจมีคำแนะนำไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีประกันมาดูไหม
ไม่มาครับ
ไม่มาอ้าว กรณีเนี้ยจากที่คิดว่าไงประกันน่ะ
ประกันนะอย่างนี้ครับพี่
คำแนะนำไหม
ก็ประกันนะตามหลักแล้วมันก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะว่า ทุกทุกคนนะรถทุกคันเนี่ยมันก็ต้องมีประกันพรบอยู่แล้วครับพี่
ได้
อย่างน้อยประกันเนี่ยมัน
ได้
มันต้องให้ผู้กรณีครับ
อ่าโอเคถ้างั้นต่ออ่าโอเคคุณต่อ
เอาต่อแล้วใครชนเป็นลูกใครยังไงที่เขาว่าละบอกพี่นักข่าว
เขากู้หนี้ยืมสินมาไหมสองแสนเนี่ย
ที่ไปสืบอ่ะอ้าว
กู้ครับ
อ้าว
กู้กู้คนกู้ใครมา
กู้
นอกระบบ
แม่กู้แม่ยายครับ
แม่ยายขอยืม
ครับผม ขอยืมมาครับ
เออขอยืมแม่ยายมาก่อนนะมันต้องมีดอกมีดอกอะไรก็ว่ากันไปนิดหน่อยเขา
ครับ
เออ ก็มาเอามาเป็นค่าใช้จ่าย
ครับ
รักษาพยาบาลคุณพ่อ
ครับผม
จนท่านเสียชีวิต
ครับ
พอเสียชีวิตเราก็ต้องทำศพอีก
ครับ
จัดศพไปเรียบร้อยแล้วยัง
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่าใช้จ่ายในการฌาปนกิจ
ประมาณประมาณแสนหนึ่งครับ
ประมาณอีกแสนหนึ่งก็เป็นก็รวมแล้ว
ครับ
รวมเป็นเท่าไหร่ครับ
สามแสน
ประมาณประมาณสามแสนกว่าครับ
ค่าใช้จ่ายประมาณตอนนี้ก็สามแสนแล้ว
ครับ
ซึ่งซึ่งของของของคุณเอ็มทำงานเลยอะไร
ทำงานอะไรครับคุณเอ็ม
ผมผมมีอาชีพเป็นช่างรับงานต่อเติมงานซ่อมบำรุงงานตกแต่งครับ
รับช่างเหมาทั่วไปเอ่อเป็นรายวัน
ครับ
เป็นรายวัน
เป็นเป็นรายวันด้วยแล้วก็เป็นรายเหมา
รายจ็อบแล้วแต่ใครจะจ้าง
ใช่ครับ
ก็มีรายได้ ไม่มากเพราะใช่ไหม
ครับ
เงินเก็บก็ไม่มีก็ต้องไปขอแม่ยายมาก่อน
ครับ
เดือดร้อนไหม
เดือดร้อนครับ
อ้าวแล้วคนที่ชนกับใครที่ว่าอะไรเมื่อกี้ใคร
คนที่ชนก็ มีมีชาวบ้านมีผู้ใหญ่มีผู้หวังดีเขา บอกมาว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในเขตพื้นที่แถวนั้นครับ
ไอ้คนที่ขับรถชนเนี่ยนะคู่คู่กรณีนะนะหรือว่ารถหรือเจ้าของรถ
อาจจะอันนี้ผมไม่ทราบไม่ไม่ไม่ทราบข้อมูลชัดเจนครับ
อ่าแล้วแล้วที่ที่ที่บอกเมื่อกี้อ่ะ
ใครบอกอ่ะ
ครับ
ใครเป็นใครเป็นผู้มีอิทธิพล
มาบอกเราอ่ะใคร
มันมีอิทธิพลยังไงแล้วมัน
เอ่อ
อ่าใครใครบอกเราอ่ะ
ยังเอาเงินมาให้ตั้งหมื่นนึงอ่ะ
ใครบอกเรา
เขาอ่ะเขาเขาคู่กรณีเนี่ยเขาคนขับที่เป็นคู่กรณีเนี่ย
ครับ
เขาพูดดีมากที่เอาเงินมาให้หมื่นนึงอ่ะผมบอกว่าเขาพูดยังไงตอนเอาเงินมาให้หมื่นนึง เราอยู่ไหม
อยู่ครับผม
อยู่แล้วเราเป็นคนรับเงินใช่ไหมหมื่นนึงอ่ะ
ครับ
เขาพูดยังไงบ้าง
ไม่ไม่ได้พูดอะไรครับ ก็มาถึงก็ส่งให้ แล้ว
ส่งให้แล้วเราก็รับ
ครับผม
เขาถ่ายรูปไหม
ถ่ายครับ
ถ่ายรูปถ่ายคลิปเข้าไปเขาไม่ได้พูดอะไรเลย
ครับผม ครับ
ตอนเข้ามาบอกไหมว่ามาเราอนุญาตให้เข้าห้องได้ไงห้อง ห้องห้องห้องผู้ป่วยรวมอ่ะ
เอ่อตอนนั้นที่มาอยู่ ไอ ซี ยู ครับ
อยู่ไอซียูอ๋อก็ไม่ได้เจอคุณพ่อ
ครับ ครับ
ใช่ไหมเขาเขามาเจอคุณเป็นญาติเขาไม่ถามอ่ะว่า
ครับ ครับ
ญาตินายนี่
ไม่ไม่ได้ถามครับ
มันมีมันมีคนอื่นอยู่ไอซียูป่ะตรงนั้นอ่ะไม่มีแล้วใช่ไหม
อ่าตอนนั้นเจอกันอยู่หน้าหน้าห้อง ไอ ซี ยู ครับไม่ได้เข้าไปครับ
ห้องไอซียู มันไม่มีญาติของรายอื่นใช่ไหมคนไข้อื่นไม่มี
ไม่มีครับ
ก็เชื่อว่าคุณเป็น มันไม่ถามหรอว่าว่าคุณเป็นลูกคนที่เขาไปชนเดี๋ยวแม่งไปมอบตังค์ให้ใครก็ไม่รู้ ตัวอีกหมื่นนึงไม่ได้กินอีก
เอ่อ ครับ
เขาไม่ได้ถามหรอว่าคุณเป็นลูกอ่ะได้ถามไหม
เขา มีมีมี
มีคนชี้เป้าว่าคุณเป็นลูก
มี ประมาณนั้นครับ
เออ โดยที่มี มีคนอื่นนะพูดง่ายผู้หลักผู้ใหญ่พามา
ครับ
เออ มาจัดฉาก อ่าเอาเงินมามอบให้เป็นสินเป็นอะไรนะ เขาเรียกอะไร เรียกอะไรอาจารย์ เขาเรียกอะไรนะ หน้าม้า
หน้าม้า
ไม่ใช่เขาเรียกเป็นแบบค่าค่าอะไรค่าอะไร
ค่าทำขวัญ
ค่าทำขวัญอ่าหมื่นหนึ่ง
ค่าทำขวัญ
กระเช้าก็ไม่มีมีป่ะ
ไม่มีเลยเลย
ไม่มีครับ
เป็นเงินสดเลยใส่ซองหรือเป็นปึก
ยื่นให้เป็นปึกอย่างนั้นนะครับ
ยื่นให้เป็นปึกเลยแล้วเราก็รับ
ครับ ครับ
เราก็รับยกมือไหว้ขอบคุณเขาอีกเนี่ย
ครับผม
ขอบคุณเขาอีกเนี่ยเออขอบคุณเขาอีกอ่า
ครับ
ขอบคุณครับอย่างนี้เหรอ
ครับผม
อ่าโอเคแล้ว
อ้าวเดี๋ยวให้อาจารย์มาเอาหน่อยสิ
อันนี้จบยังอันนี้จบยัง
จบยัง
ของเอ็มจบยังเนี่ย
ของเอ็มจบยัง
อยากจะพูดเล่าอะไรต่อเอา
อยากจะเล่าต่อมีไหมความในใจ
ระบายความรู้สึกมา
ระบายพ่อที่พ่อเลี้ยงเรามา
ครับ
ตอนนี้พ่อ
เสียชีวิตทั้งคนน่ะ
พ่อถูกอุบัติเหตุ
เออ
รถเฉียวเฉียวชนอย่างนี้จนพ่อเสียชีวิตรักษาตัว
ครับ
แล้วก็ทำให้เราต้องเป็นหนี้สินใช่ไหม
ครับผม
สามแสน
รวมสามแสนบาท
ครับ
พอพอตรงเนี้ย แล้ววันนี้ชีวิตคุณคุณก็ต้องใช้ชีวิตแบบ
อืมพ่อไม่มี
รับจ้างไปรายวัน
ครับ
ใช่ไหมแต่เป็นจ็อบๆไป
ครับ
ก็ต้องหาเงินใช้แม่ยายแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นแม่ยายยังไงก็
ครับ
บอกลูกสาวเขาบอกว่าเฮ้ยช่วยช่วยบอกแม่หน่อยบอกว่าอย่าเพิ่งทวงมาก
ครับ
เป็นทองแผ่นเดียวกันบอกแม่ยังไงก็ยกหนี้ให้
แล้วเรา แล้วเรา ยกไม่ได้หรอก
อ๋อยกไม่ได้อ่ะให้เขาไป
เรากู้ยืมหยิบยืมใครมาเราก็ต้องใช้คืนเขา
เออ
ครับ
ถูกไหมไม่คืนชาตินี้ก็ต้องไปไปใช้ใช้ค่าชาติหน้าเลย
ครับผม
ชีวิตก็ไม่มีใครแล้วนะ
ไม่มีอะครับ
ก็กราบขอกราบขอความเป็นธรรมจิตใจอ้าว
แล้วทีนี้คุณติดใจเรื่องอะไรตำรวจทำงานช้าอะไรไหนบอกมา
เออช้าหรือไงบอกไปเลยสบอเลยทำงานช้า
มันยังมันยังไม่เต็มสามเดือนเลย
เออก็ ที่ผ่านมาก็ ไม่มีไม่มีเจ้าที่ที่ติดต่อมาสอบถามเกี่ยวกับทั้งทั้งอาการทั้งความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้นหรือว่าจะจะขอเข้ามาสอบปากคำหรือว่าจะให้ไปให้ข้ออะไรข้อมูลเพิ่มเติม
ข้อมูลเออเพิ่มเติมหนึ่งสองสามอะไรก็ว่ากันไป
ก็ก็ไม่มีตั้งตั้งตั้งแต่วันแรกก็ก็ไม่เคยมีตรงนี้
ร้อยเวรร้อยเวรเจ้าของคดีรู้อย่างว่าคุณพ่อตาย
รู้ครับผมแจ้งตั้งแต่วันที่เสียชีวิตใช่ครับ
โทรแจ้งเขาแล้วนะ นึกว่านึกว่าตำรวจจะไม่รู้เรื่องอีก
แจ้งแจ้งไปแล้วครับแจ้งตามขั้นตอน
อ่าโอเค
ครับผม เพราะว่าที่มาวันนี้ก็ ก็มาขอ
อยากจะให้ทำอะไร
ใช่ครับมาขอ มาขอความเป็นธรรมมาขอให้พี่คิงได้ช่วยเหลือในในเรื่องเร่งรัดคดีครับเพราะว่า
เร่งรัดคดี
คือ ผม
ตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
ใช่ครับเกรงว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะพ่อผมก็ตอนนี้ก็เสียชีวิตไป เอ่อ ถ้าหากว่านับแค่เฉพาะวันแค่เสียชีวิตก็อีกสองวันก็ครบหนึ่งเดือนแล้วครับยังก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น
ถ้ารวมน่าจะร่วมสามเดือนแล้วนะ
รวมแล้วก็ประมาณสามเดือน
ถ้าถ้ารวมแล้วก็
สามเดือน
รวมๆก็สามเดือนแล้วครับตอนนี้ครับผม
สามเดือนยังไม่มีความคืบหน้าอะไร
ใช่ครับยังไม่มีความคืบหน้าอะไรก็ขอความเป็นขอความเป็นธรรมของพี่พี่พี่นักข่าว
ครับโอเค กับครอบครัวด้วย
แล้วก็ทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ จะขอความเป็นธรรมกับจ่าคิงด้วยครับให้ช่วยเหลือพ่อสักหน่อยครับ
อาจารย์มา
อาจารย์มานพสีเหลือง
ไปเออพูดอาจารย์
ครับอาจารย์นพ yellow
สีเหลืองอ้าว
คุณมีความเห็นยังไง
คดีเนี้ย
ในเรื่องนี้
เป็นไง
คือความเห็นของผมเนี่ยนะฮะผมก็
ดู คดีเป็นไง
ผมมองว่าผมเนี่ยเป็นนักบัญชีนะฮะแล้วผมก็เชื่อในตัวเลขในความโปร่งใสนะครับ
ครับ
ในคดีนี้เนี่ยถ้าเกิดดูตัวเลขแล้วมันดูจะล่าช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าผู้เสียหายก็บอกอยู่ว่า
อ่า ว่า
ตำรวจไม่ได้ติดต่อมาเลยแถมให้เบอร์ผู้ที่กระทำความผิดมาก็ไม่ได้ให้เบอร์ผู้กระทำความผิดด้วยไปให้เบอร์ของผู้หญิงคนหนึ่ง
ใครก็ไม่รู้
ซึ่งโทรไปแล้วก็ติดต่อก็คุยกันไม่รู้เรื่องไม่ได้ไม่ได้รับอะไรเกี่ยวข้องกับการที่โทรไปหาเลยนะครับแถมตัวเลขเยียวยาก็ได้มาแค่ครั้งเดียว หนึ่งหมื่น บาทที่โรงพยาบาลเท่านั้นเองซึ่งผมมองว่า
มันไม่สมเหตุสมผลนะ
มันไม่ได้สมเหตุสมผลแล้วก็ในมุมกฎหมายเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาทำผิดนะฮะที่ควรจะต้องได้รับบทลงโทษด้วยนะครับส่วนในเรื่องค่าชดเชยเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่สิบสี่เนี่ยก็บอกว่าลูกเนี่ยสามารถไปไปสามารถไปได้ได้รับเงินเยียวยาจากการที่พ่อเสียชีวิตได้ด้วยแถมในเรื่องของพรบของ ทำประกันสองห้าสามห้าก็บอกอยู่ว่า
กัน
สาม
ก็สามารถจะได้เงินด้วยซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ไปทำเรื่องเดินเรื่องเอกสารแล้วตอนนี้ก็แค่เพียงรอเงินเท่านั้นนะครับซึ่งเรามาวันนี้เราก็อยากจะให้เรื่องตามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความคืบหน้าตามที่เขาร้อนใจนะครับแล้วก็อยากให้เขาได้รับความยุติธรรมเร็วๆครับ
ผมเห็นจ่าคิงพาเคสรถชนมาเยอะมากบ่อยมากตรงนี้อยากจะบอกอะไรกับ พี่น้องที่เขาดูเขา ไปเกิดประสบเหตุลักษณะเนี้ย
ครับ
อยากบอกอยากจะบอกยังไงแนะนำยังไงสอน
ก็ใครก็ตามนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากการถูกชนหรือได้รับความเสียหายหรือไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับก็ถ้าเกิดไปที่ไหนแล้วอาจจะต้องมีการจ่ายตังค์หรือเขาเขาไม่รับเรื่องนะฮะมาที่เคสจ่าคิงเลยครับจ่าคิงนี่ทำงานให้ฟรีนะฮะไม่เคยเรียกร้องเงินใดๆเลยแล้วก็ทุกเคสที่มาถึงจ่าคิงแล้วจ่าคิงดันให้เป็นข่าวและพาไปเข้าหากองปราบได้และผมเชื่อว่าจากประสบการณ์ที่ผมไปกับจ่าคิงเนี่ยทุกเคสมีการเคลื่อนไหวหมดครับไม่ได้หยุดนิ่งอย่างที่เคยเป็นครับ
โอเค
ของจริงนะเนี่ย
ของจริงของจริง
ครับของจริงครับ
เขาเรียกอะไรนะ เหมือนพวกซูเปอร์แมนเลยนะ
จ่าคิงอินทรีดำ
ครับ
กัปตันอเมริกา
ครับได้ครับพี่
อันนี้กัปตันอะไรเนี่ย
ฮะ
แล้วนี่มาเดินทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้เอ็มครับ
เป็นเลขาเป็นเลขาอ๋อเลขาใครครับเลขาของจ่าคิงครับเลขาจ่าคิงโอ้จ่าคิงนี่มีเงินเดือนจ้างเลขาด้วยเว้ย
ครับ อ๋อ
ไม่ครับผมมาทำงานให้ฟรีครับอ๋อเป็นจิตอาสาเหมือนกันนะ
ให้ฟรีครับ จิตอาสา
โอเคอ่ะจ่าคิง ช่วยสรุปดิว่า ของ คุณเอ็มเนี่ย จ่าคิงสามารถที่จะช่วยเหลือได้จริงไม่จริง
ครับ ครับอ่าอย่างนี้ฮะอ่ามาผมมาสอบสวนกลางตั้งแต่ทำมาก็ผมบอกได้เลยว่าทางกองปราบสอบสวนกลางเนี่ยช่วยได้ทุกคดีฮะคดีน้องเอ็มเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางสอบสวนกลางกองปราบประสานไปที่สภ.บางสะพานน้อยครับก็ยังไงผมก็ต้องฝากผู้กำกับสภ.บางสะพานน้อยแล้วก็พนักงานสอบสวนและผู้บังคับการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผมต้องเข้าใจว่าน้องเนี่ย เสียใจเพราะเราต้องเข้าใจว่าพ่อเขาตายทั้งคนนะหนึ่งหมื่นบาททางตำรวจเนี่ยก็ว่าอย่างนี้เลยครับก็ฟ้องไปก็ให้ศาลเป็นผู้พิจารณาตัดสิน ว่ามีบทลงโทษตามกฎหมาย ถ้าว่ากระทำความผิดประมาทคนเดียวหรือประมาทร่วมก็สั่งให้จำคุกหรือไปอยู่ในที่แคบต่อไปครับ
ไม่ ไม่ไม่เจรจาไม่เจรจาค่าเสียหายแค่
ก็ไม่มีการเจรจาหนึ่งสองสาม
แค่มาบรรเทาแค่หนึ่งหมื่นบาท
อ่ามันมันไม่ได้ครับคนตายทั้งคนชีวิตคนหนึ่งครับหนึ่งหมื่นบาทชีวิตทั้งคนพ่อเขาอะ
ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีค่าแค่ แค่ คือคือเราไม่ไม่ได้เห็นแก่เงิน
เนอะ
แต่ว่าแค่รักษาพยาบาลกับค่าปลงศพนี่มันล่อเข้าไป
ครับ ครับยังไงก็
สามแสนแล้ว
ไม่รู้ครับพนักงานสอบสวนผู้กำกับก็
สามแสนกับหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันมันมันแตกต่างกันเยอะนะ
ทำตรงไปตรงมาก็ฟ้องศาลไปครับ ก็ไปว่าในที่ศาลประจวบฮะ
ให้ศาลเป็นผู้
ครับ
ชี้เอออย่างนั้นดีกว่าทำคดีไปไม่ต้องมาเก็บดองเอาไว้
ที่อ่าครับ ครับ ครับไม่ต้องดองฮะเดี๋ยวทำเลยครับ
อย่าให้อย่าให้อย่าให้ชาวบ้านเขาสงสัยว่ามีนอกมีใน
ครับ
นะ
ก็ไม่เป็นไรฮะต้องทำคดีนี้นะผมสงสารคุณตายฟรีถ้าเกิดว่าเดี๋ยวไม่ทำผมก็อาจจะพาเข้าไปที่กรมจเรต่อไปครับ ครับขอบคุณครับ
มีภาพมีอะไรมาเนี่ยซองเซิงอะไรถือมาเนี่ย
มีภาพเอาภาพโชว์ที่ซอง
ซองอะไร
หยิบหยิบหยิบที่มัน โชว์ภาพ เอ็มโชว์ภาพหน่อยอาจารย์โชว์หน่อยอาจารย์ ภาพที่ว่าอุบัติเหตุอะเอ็มโชว์หน่อยในตรงในท่อเลย อ่ะถืออันนี้ถือเออนี่เอาถือ เอ็มดูที่งานศพนี้เอาให้นักข่าวดูเอ็มมองกล้อง
ครับในนี้
เอาชี้หน่อย
ใช่วันที่ประสบอุบัติเหตุครับ
เออนั่นแหละวันนั้นอ่ะมันตกท่อเลยนี่
ครับ ไหนตกท่ออยู่ในท่อยี่สิบนาทีอ่ะ
คนกระเด็นตกท่อลงไปเลยต้องไอ้เนี่ยเออนั่นแหละ
อ่ะอาจารย์
เนี่ยตกไปใน
อาจารย์
ที่ที่กระเด็นตกแล้วก็มุดเข้าไปอยู่
ท่อ
อ่ามุดอยู่ในท่อครับ
ในท่อ ชาวบ้านช่วยกันหาอยู่ประมาณ
กี่นาทีครับ
ยี่สิบกว่านาทีแล้วกว่าจะเจอแกก็อยู่ในท่อนี้
อ๋อยี่สิบนาที ครับ
แล้วก็ได้ดึงขึ้นมา
ท่อมีน้ำไหมเนี่ยท่อเนี่ยท่อ
ดึงขึ้นมาท่อมีน้ำไหมครับ
ท่อไม่ไม่มีน้ำครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ท่อไม่ไม่น่าจะมีน้ำถ้ามีน้ำ
แต่กว่าจะได้ตัวออกมา
ครับ
สลบไปเลยคุณพ่อ
สลบใช่ไหมครับคุณพ่อ
สลบครับ
อ่าเอ็มนี่รูปอะไรเนี่ยคุณพ่อเสียชีวิตแล้วเหรอเอ็มมองกล้อง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวต้องไปเบอร์ภาพไปอีกเอาแค่นี้แหละโอเคโอเค
เดี๋ยวดูภาพ ครับขอบคุณครับขอบคุณที่นักข่าว ครับโอเคครับเก็บภาพ
ขอ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีอยู่เก้า
พ่อตายฟรีมันไม่ได้หรอกคนตายคนไม่ให้